พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย วันนี้เป็นวันที่สามสิบ สามสิบธันวาคม ถ้าคนขายลอตเตอรี่เขาจะบอกว่า พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยกันครับ ช่วงนี้ มีแต่คนอยากจะรวย มีแต่คนอยากจะเป็นเศรษฐี มีแต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น คำนี้ถือว่าจริงแท้เป็นสัจธรรม แม่ค้าแม่ขาย น่าสงสาร หลังจากวันหวยออกนี้ เงียบทุกที ไปดูกันได้เลยในตลาดสด จะเป็นอย่างนั้นทุกที มีแต่คนอยากรวย มีแต่คนอยากจะเป็นเศรษฐี อยากมีเงินมีทอง คิดว่าการมีเงินนี่มันพ้นทุกข์ แต่ที่ไหนได้ต้องมีธรรมะถึงจะพ้นทุกข์ ไม่ใช่มีเงิน มีเงินมันให้ความสะดวกจริง แต่มันไม่ใช่พ้นทุกข์เพราะเงิน เงินเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต เพราะทุกอย่างต้องใช้เงินในการดำรงชีวิต แต่มันไม่ได้พ้นทุกข์เพราะตัวเงิน มีแต่คนอยากรวยอยาก จะมีเงินเยอะๆกันทั้งนั้นเลย ผมนี่เคยไปอบรมกับขายตรงมานักต่อนักหลายสังกัด ผมเบื่อ พอฟังฟังบางคนโอ้ยบอก ถ้าเป็นไปได้อยากรวยอยากมีเงินไว้ใช้ใน ในแดนสวรรค์เลย เงินมันเป็นเพียงกระดาษ มันจะเอาไปใช้ในสวรรค์ได้ยังไง ผมฟังมันขัดกับความเป็นจริงแต่ผมไม่พูด เขาให้ผมไปคุยผมเลยบอกว่าถ้าผมจะขายตรงจริงๆนะผมจะขายตรงแบบหลักการเดียวกับพระพุทธเจ้าเลย คือทำตัวเองให้พ้นทุกข์เสียก่อน แล้วชี้ช่องทางให้คนอื่นพ้นทุกข์ด้วย นั่นแหละครับถ้าผมจะทำการขายตรงอ่ะ ผมไม่ขายตรงแบบปลาใหญ่กินปลาเล็กหรอกครับผม ผมจะขายตรงแบบ ให้ตัวเองพ้นทุกข์แล้วช่วยคนอื่นพ้นทุกข์ด้วย แบบนั้นนะครับผม อืม มันเป็นอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละ เราไม่ใช่หวังกับผลประโยชน์เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนเป็นผู้รับ เพราะเราลองทำมือดูมือผู้เป็นผู้ให้กับผู้เป็นผู้รับมันต่างกันยังไง คนเป็นผู้ให้มือจะสูงกว่าผู้รับและจิตก็จะได้ไปสูงกว่าผู้รับ มีคนอยากรวยคนซื้อหวยซื้อก็ผมไม่ว่า ผมก็ซื้อบ้างบางทีถ้าขวัญถ้าไม่ขวัญก็ไม่ซื้อ เตือนไว้อย่างเดียวว่าคำว่าหวย หอหีบมาจากคำว่าหายนะ วอแหวนมาจากคำว่าวอดวาย ยอยักษ์มาจากคำว่ายับเยิน เล่าประสบการณ์ตรงให้ฟัง แฟนผม ลุงของแฟนผมเนี่ย เคยถูกหวยสิบสองล้านมาแล้ว ถูกหวยสิบสองล้านมาชีวิตครอบครัวแตกร้าวหมดเลย เที่ยวเตร่จ่ายเงินแบบ จ่ายเงินจนเสียชีวิตเลยอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยก็เรียกว่า ทุกขลาภ ครับผม ต่างจากชีวิตครอบครัวของแฟนผม ของพ่อตาผมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน รักกันในพี่ในน้องครอบครัวอบอุ่นดี ไม่ร่ำไม่รวยแต่รวยความสุข เพราะเขาเคยไปดูหมอด้วยกันมาว่าสองคนนี้ คนหนึ่งจะได้ลาภก้อนโต คนหนึ่งจะได้ครอบครัวที่มีความสุข นั่นแหละครับหมอคนนั้นก็ถือว่าแม่นจริงๆเห็นไหมครับถือว่าเป็นทุกขลาภ นี่คือประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงที่มาพูดกันให้ฟัง วันก่อนผมเคยไปบ้านของน้าสาวคนหนึ่งโอ้โหบ้านเขา บ้านเขาเรือนไทยใหญ่โตมโหฬารโอ้โห ไม่รู้กี่ล้านสร้าง พอไปดูจริงๆผมถามว่าใครทำความสะอาดนี่ เขาบอกเขาทำความสะอาดคนเดียว วันนึงก็ไม่เสร็จโอ้โห นั่นแหละคือตัวทุกข์บางคนต้องการกู้เงินมาสร้างบ้านให้มันใหญ่โต เพื่ออวดร่ำอวดรวยแต่จริงๆแล้ว นอนอยู่ในกองทุกข์ ผมเคยไปเห็นบางคนโอ้โหสร้างบ้านใหญ่โต แต่บางทีบางครั้งก็ไม่มีเวลาดูแลเยอะแยะครับผม นั่นแหละ วันก่อนผมดูรายการวิทยุ มีตายายคนหนึ่ง อวดร่ำอวดรวยอวดโฉนดที่ดิน สามสิบใบ โฉนดที่ดินก็เป็นเพียงกระดาษสามสิบใบก็ นำมาอวดร่ำอวดรวยกัน หารู้ไหมว่า สามสิบใบนั้นแหละต้องเสียภาษี ทุกปี นั่นแหละ แล้วมันมีความสุขตรงไหน ลูกหลานก็ไม่มีอีก เคยเห็นสองตายายห่วงบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารอยู่กันแค่สองคนตายาย ห่วงบ้านไม่ไปไหนเลย เฝ้าทรัพย์อย่างกับปูโสมเฝ้าทรัพย์อ่ะ จะไปไหนสักทีก็ต้อง ฝากแล้วฝากอีกนั่นแหละทุกข์ทั้งนั้นครับผม เพราะทุกอย่างมันเป็นเพียงสมบัติโลกมันเป็นเพียง ทรัพย์ภายทรัพย์ภายนอก มันเป็นเพียงทรัพย์ภายนอก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บัณฑิตก็ได้ละวางได้แล้ว บัณฑิตก็ละทิ้งคือ ทรัพย์ภายนอกอ่ะเขาไม่เอาแล้ว เขาเน้นทรัพย์ภายใน ก็เป็นเพียงแค่จิตบำเพ็ญจิตให้มันสูงขึ้น อย่างนั้นเอง นั่นแหละครับผมทรัพย์ภายนอกบัณฑิตเขาไม่เอาแล้วครับ คนอยากเป็นเศรษฐีอยากเป็นเศรษฐี ผมเอาคำสอนของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุนะครับท่านพระธรรมโกษาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุมาคุย ให้เข้าใจอย่างท่องแท้ว่า ธรรมะคือหน้าที่ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่อย่างนั้นให้ดีที่สุด ให้มีความสุขกับหน้าที่ของตัวเอง มีหน้าที่อะไรทำหน้าที่นั้นให้มีความสุขกับอารมณ์ปัจจุบันของตัวเอง อย่าคิดว่าเงินที่เขาให้อ่ะ เป็นค่าจ้างให้คิดว่าเงินที่เขาให้อ่ะ เป็นค่าใช้สอยในชีวิตประจำวัน แล้วจะมีความสุข แล้วจะเกิดบุญถ้าคิดว่าเงินที่เขาให้อ่ะ เป็นค่าจ้างก็ทำงานไปพลางตกนรกไปพลาง ให้คิดว่าเป็นค่าใช้สอยในชีวิตประจำวัน ใครจะเอาแบบผมก็ได้นะ ผมเกิดสภาวะธรรมที่ไปหลงป่านั่งนับเงินห้าพันกว่าบาทนั่นแหละว่ามันไม่สามารถพาตายไปได้ถ้าผมตาย ผมอยากกินสปอนเซอร์อยากกินน้ำโค้กใจจะขาดแล้ว แต่ไม่มีร้านค้าผมซื้อนั่นแหละผมเกิดสภาวะธรรมชั้นสูง นั่งนับตังห้าพันกว่าบาท ว่ามันพาตายไม่ได้ ทุกวันนี้ผมมีอาชีพเป็นหมอนวด ผมจับเงินทุกครั้งผมจะพิจารณาว่า กระดาษกระดาษกระดาษ อย่าไปยินดียินร้ายอย่าไปยึดมั่นถือมั่นได้ บางทีก็ยื่นให้เมียรับเสร็จยื่นให้เมียรับเสร็จยื่นให้เมียไม่เอามาทำให้จิตฟุ้งไม่เอาเป็นกิเลสเพราะมีที่ตัวเรามันก็เกิดกิเลส อยากกินนู่นอยากกินนี่ขึ้นมาอีกเดี๋ยว นั่นแหละครับผม คนที่อยาก เป็นเศรษฐีไม่ใช่อะไรหรอกเหมือนหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า พอมีเงินก็ไปสนุกสนาน ด้านเพศด้านกามารมณ์ คิดว่านั่นคือความสุขแล้วเพราะการศึกษามันยังไม่พอ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงที่ ความสุขจริงๆมันอยู่ที่ตัวเราเราไปหาจากคนอื่นเยอะ ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เป็นนิทานในธรรมบท แต่งโดยหลวงพ่อถนอมกะตะปุญญูปุญโญ เป็นนิทานเรื่องเศรษฐีกับภรรยาทั้งสี่ พอเป็นเศรษฐีแล้ว ก็สิ่งที่ตามมาก็คือมีภรรยาเยอะเป็นเรื่องธรรมดา มีภรรยาถึงสี่คน ภรรยาคนที่หนึ่ง เศรษฐีเลี้ยงด้วยลำแข้ง ไม่เคยไปมาหาสู่เลย อ้อขออภัยนะครับภรรยาคนที่หนึ่ง เศรษฐี เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเพราะน้องนางวัยยังละอ่อน ยังสาวยังอ้อๆเลยเศรษฐีเลี้ยงดูอย่างดีอยากได้อะไรอยากได้รถวอลโว่รถฟอร์จูเนอร์ นาฬิกาโรเล็กแหวนเพชรกี่กะรัตเศรษฐีก็ซื้อมาให้เพราะน้องนางวัยยังอ่อน ดูแลมากรักมาก คนที่สอง เศรษฐีได้มาจากแย่งชิงมาจากคนอื่นภาษาปากใต้คือชิงเมียเพื่อน คนที่สามเศรษฐีอยู่กินกันมานมนานจนเบื่อหน่ายแล้ว คนที่สี่ ตอนมีชีวิตอยู่เศรษฐีเลี้ยงด้วยลำแข้ง ไม่เคยสนใจใยดีไม่เคยไปมาหาสู่อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะเป็นประจำ แต่อยู่มาวันหนึ่งเศรษฐีตรวจพบมาว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ไม่เกินสามเดือนแล้ว เศรษฐีเลือกไปลาตายกับภรรยาทั้งสี่ ลาตายกับภรรยาคนที่หนึ่งก่อนว่า คนที่เศรษฐีรักมากเพราะน้องนางวัยยังละอ่อนว่า ถ้าพี่ตายน้องจะทำยังไง ภรรยาคนที่หนึ่งตอบกลับไปอย่างไม่คิดนานเลย พี่ตายเราจบกัน โอ้โหคนนี้รักมากที่สุดหัวใจแทบแตกสลายเลยพอตายปุ๊บบอกเราจบกัน ไปลาตายกับภรรยาคนที่สองอีกว่า ถ้าพี่ตายน้องทำยังไง ภรรยาคนที่สองบอกถ้าพี่ตายน้องเป็นของคนอื่น โอ้โหเศรษฐียิ่งเสียใจเป็นการใหญ่ คนนี้แย่งมาจากคนอื่นแล้วพอตายปุ๊บเป็นของคนอื่นอีก แล้วไปลาตายกับภรรยาคนที่สามที่อยู่กินกันมานมนานบอกว่า ถ้าพี่ตายน้องส่งพี่ได้แค่เชิงตะกอน ยังพอชื่นใจอยู่ แล้วก็ไปลาตายกับภรรยาคนสุดท้ายคนที่สี่คนที่ไม่เคยสนใจใยดีว่าถ้าพี่ตาย น้องจะทำยังไง ภรรยาคนที่สี่ตอบ อย่างเด็ดขาดเลยว่า ถ้าพี่ตายน้องจะตายตามพี่ไปด้วย โอ้โหฟังแล้วสุดซึ้งคนที่สี่ไม่เคยสนใจใยดีเลี้ยงด้วยลำแข้งมาตลอดแต่กลับตอบจะชื่นใจเลย ถ้าพี่ตายน้องจะตายตามพี่ไปด้วย ปริศนาธรรมของนิทานเรื่องนี้อยู่ตรงคำตอบของภรรยาทั้งสี่คน ภรรยาคำตอบของภรรยาคนที่หนึ่ง ซึ่งตอบว่าถ้าพี่ตายเราจบกันเปรียบเหมือนสังขารร่างกายเรา ตอนมีชีวิตอยู่เราดูแลรักษาดูแลอย่างดี ไปทำศัลยกรรมนู่นศัลยกรรมศัลยกรรมนี่ ดูแลอย่างดี หมดสักกี่หมื่นกี่แสนเราก็กล้าหมด เห็นไหมเมื่อตายปุ๊บจบกันเลย คำตอบของภรรยาคนที่สองที่ตอบว่าถ้าพี่ตายน้องเป็นของคนอื่น เปรียบเหมือนทรัพย์สมบัติและบริวาร ซึ่งตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราก็แย่งชิงมาจากคนอื่น แย่งชิงทรัพย์สมบัติผลัดกันชม พอตายปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นของคนอื่น คำตอบของภรรยาคนที่สามซึ่งตอบไปว่า พี่ตายน้องส่งพี่ได้แค่เชิงตะกอน เปรียบเหมือนญาติมิตรและบริวารรักกันแค่ไหนก็ส่งได้แค่เชิงตะกอนส่งได้แค่ ประตูเมรุ คำตอบของภรรยาคนที่สี่ที่ตอบไปว่า พี่ตายน้องจะตายตามพี่ไปด้วย เปรียบเหมือนบุญและบาป ซึ่งตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราไม่เคยสนใจใยดี บางคนไม่เชื่อ ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีจริง บางคนเป็นคำพูดของคนพาลจะพูดไปลักษณะแบบอ่อนแอในการทำความดีว่า คนตายไม่เห็นกลับมาบอกเลย ว่าตายแล้วไปไหน ก็ปากที่เคยพูดได้อะโดนเผาเสียแล้วจะกลับมาบอกได้ยังไงเหลือแค่กายทิพย์เหลือแค่จิตแค่วิญญาณ มาก็แค่ให้เห็นหน้าตาแต่ไม่ไม่สามารถพูดได้แล้ว นั่นนะครับ แต่เมื่อตายแล้ว น้องจะตายตามพี่ไปด้วยเปรียบเหมือนบุญและบาปซึ่งตามเราไปทุกภพทุกชาติ ที่เรากระทำแม้แต่สัปเหร่อ ที่เฝ้าหีบศพก็ขโมยไปไม่ได้เลย เห็นไหม เวลาเขาใส่เงินใส่ทองให้ศพสัปเหร่อก็หยิบได้ แต่ว่าบุญและบาปสัปเหร่อก็เอาไปไม่ได้เลย คนเราจากบนโลกนี้ เกิดมาก็ต้องแก่ ถ้าหากว่าจะแก่ก็ขอให้แก่แล้วไว้ลายในศักดิ์ศรี แต่ถ้าหากว่าจะถึงวันตายจริงๆ ก็ขอให้ตายเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่ง ได้ค้นหาในคุณงามความดี คนที่จากไปเพราะความดีเขาก็พูดถึงแต่เรื่องความดี คนที่จากไปเพราะความชั่วเขาก็พูดถึงแต่เรื่องความชั่ว เพราะมันมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วสองฝ่ายอยู่ ทุกคนนั่นแหละชีวิตทุกคนเปรียบเสมือนเหรียญหัวก้อย มีดีมีชั่ว จงมองด้านดีของเขา แล้วจะไม่เกิดการขัดแย้งในสังคมการอยู่ร่วม ของทุกคน ครับผม ผมอยากให้ ทุกอย่างบุญวาสนาเขาลิขิตมาแล้ว ผมเคยไปนวดเศรษฐีตามโรงแรมผมบอกว่าผมก็อยากรวยอยากเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ควรทำยังไงดี เขาบอกว่าเบื้องบนเขาลิขิตมาแล้ว ใครจะเกิดมาเป็นอะไร ไม่ต้องทะเยอทะยานมากเดี๋ยวทุกข์มากนั่นไงครับผมเลยกระจ่างขึ้นมา ทุกอย่างเบื้องบนลิขิตมาหมดแล้ว แต่คนเรามีสิทธิ์ฝันเพราะลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ใครอยากเป็นอะไรก็มุ่งมั่นทำอย่างนั้นแต่ให้ตั้งอยู่ใน ศีลธรรมอันดีงามก็พอแล้ว ถ้ารวยก็ขอให้รวยอย่างมีน้ำใจรวยแบบคนจนผู้ยิ่งใหญ่นั้นผมจบด้วยเพลงนี้ ของคาราบาวเลยครับผม ถึงยากจนไม่มองคนเยียนเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้รุนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน ปัจจัยคือเครื่องบาดใจศาสดาสอนไว้ในพระไตรปิฎก ความจริงที่คู่ควรหยิบยกชำระความสกปรกในสังคมเมืองไทย มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน ทรัพย์สินไม่มีสะสมอยู่ในสังคมด้วยความสุขี ปริญญาฉันไม่เคยมีความรู้พอดีพออ่านออกเขียนได้ ย่ำเดินสมัครงานรับจ้างก็ทำจริงฉันทำทุกสิ่งยกเว้นประจบเจ้านาย รวยล้นก็ทำทนเลวไหลไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่นะเป็นแต่ผู้ยิ่งเลวไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่ไม่มีปัจจัยทั้งสี่ประการแค่สัตว์เลื้อยคลานสองข้างถนนเนื้อตัวยากจนแต่น้ำใจยิ่งใหญ่ ถึงยากจนไม่มองคนเย็นเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจจนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน ทรัพย์สินไม่มีสะสมอยู่ในสังคมด้วยความสุขี ปริญญาฉันไม่เคยมีความรู้พอดีพออ่านออกเขียนได้ ย่ำเดินสมัครงานรับจ้างก็ทำจริง ฉันทำทุกสิ่งยกเว้นประจบเจ้านาย วัดคนก็วัดกันที่น้ำลาย ลาก่อนเจ้านาย ฉันไม่ใช่ควายจนตรอก ไม่เคยไขว่ขวัญเป็นตัวเป็นใหญ่ ไม่มีปัจจัยทั้งสี่ประการ แค่สัตว์เลื้อยคลานสองข้างถนน เนื้อตัวยากจนแต่น้ำใจยิ่งใหญ่